10 เรื่องที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับแมลงสาบ ข้อที่ 1 แมลงสาบตายทำไมจึงหงายท้อง ความจริงแล้ว แมลงสาบในธรรมชาติส่วนน้อยเท่านั้นที่หงายหลังตาย เพราะโดยทั่วไปแมลงสาบมักเป็นอาหารให้กับสัตว์ต่างๆ แต่เมื่อแมลงสาบมาอยู่ในบ้านมนุษย์พื้นเรียบและลื่นทำให้มันพลิกตัวไม่ได้ บ้านใครที่สะอาดสะอาดแมลงสาบมีโอกาสจะหงายท้องตายเองมากกว่า ส่วนกรณีที่โดนสารฆ่าแมลงเข้าไป สารฆ่าแมลงส่งผลต่อระบบประสาทของแมลงสาบ โดยไปยับยั้งการทำงานของระบบประสาททำให้กล้ามเนื้อเกิดอัมพาต ขาของแมลงสาบจะงอเข้าหากัน เกิดความไม่สมดุล และทำให้แมลงสาบหงายท้องตายนั่นเอง ข้อที่ 2 ไข่แมลงสาบ แมลงสาบวางไข่เป็นกลุ่มกลุ่มละหลายฟอง และจะเชื่อมติดกันด้วยสารเหนียว มีลักษณะเป็นแคปซูล รูปร่างเหมือนเมล็ดถั่ว โดยรูปร่างจะแตกต่างกันออกไปตามแต่ละชนิดของแมลงสาบ แมลงสาบบางชนิดจะนำไข่ติดตัวไปด้วย จนไข่ใกล้ฟัก จึงจะปล่อยออกจากลำตัว แมลงสาบบางชนิดอาจมีการผสมพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็ได้ แมลงสาบตัวเมียสามารถให้กำเนิดลูกได้ถึง 180 ถึง 320 ตัว ตลอดชีวิตของมัน นับว่าเป็นแมลงที่มีลูกดกจริงๆ ข้อที่ 3 เสียงของแมลงสาบมาดากัสการ์แมลงสาบมาดากัสการ์ที่ได้ชื่อว่าใหญ่ที่สุดในบรรดาแมลงสาบด้วยกัน มีชื่อสามัญ Madagascan Giant Hissing Cockroach ที่มาของชื่อคือการส่งเสียงร้องของมัน แมลงสาบเพศผู้จะใช้เสียงขู่เพื่อไล่ตัวอื่นให้ไปจากตัวเมียที่ตนหมายปอง นอกจากนี้เสียงขู่ยังใช้ป้องกันตัวเองจากศัตรูธรรมชาติ โดยเสียงของมันจะคล้ายกับเสียงขู่ของงู อวัยวะที่ทำให้เกิดเสียงอยู่ที่รูหายใจจากด้านข้างของท้องปล่องที่ 4 ทั้งสองข้าง ข้อที่ 4 แมลงสาบต้นเหตุทำให้โลกร้อน แมลงสาบผายลมออกมาเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เฉลี่ยทุก 15 นาที หลังจากมันตายมันก็จะปล่อยก๊าซมีเทนทุก 18 ชั่วโมง โดยจากสถิติพบว่าก๊าซที่แมลงปล่อยออกมามีมากถึง 20% ของการปล่อยก๊าซมีเทนทั้งหมดในโลก โดยเหตุนี้แมลงสาบจึงเป็นตัวการใหญ่ที่ทำให้เกิดโลกร้อนอย่างแท้จริง ข้อที่ 5 แมลงสาบผู้รอดชีวิตจากสงครามนิวเคลียร์ แมลงสาบมีชื่อเสียงมานานในเรื่องความทนทาน และมีการยืนยันว่าแมลงสาบเป็นสิ่งมีชีวิตที่รอดจากนิวเคลียร์ แต่ก็ไม่สามารถหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ได้ บางทีอาจเป็นเพราะเซลล์ของแมลงสาบสามารถต้านรังสีที่เป็นตัวก่อมะเร็ง อาจเป็นเพราะมันสามารถทนอยู่กับสภาพกัมมันตรังสีได้ ข้อที่ 6 แมลงสาบอินเตอร์ คำว่าแมลงสาบมาจากภาษาสเปน คำว่าคูคาราชา แมลงสาบนั้นมีอยู่ทั่วโลกทุกทวีปและทั่วประเทศ จึงไม่แปลกที่มีชื่อเรียกหลากหลายภาษา เช่น ภาษาอังกฤษ
Cockroach.
ภาษาจีน
蟑螂。
ภาษาญี่ปุ่น
ゴキブリ。
ข้อที่ 7 แมลงสาบตัวการโรคภูมิแพ้ โดยแมลงสาบจะปล่อยสารคัดหลั่งออกจากตัว ไม่ว่าจะเป็นอึหรืออะไรก็ตามที่อยู่บนตัวมัน ซึ่งเป็นสารก่อภูมิแพ้ชั้นดี ดังนั้นเด็กที่อยู่ในบ้านสกปรกก็อาจจะเป็นภูมิแพ้ได้ง่าย ซึ่งโรคนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นโรคหอบหืดได้ ข้อที่ 8 แมลงสาบเจ้าแห่งความเร็ว ความเร็วที่สุดของแมลงสาบพันธุ์อเมริกัน มีความเร็วเฉลี่ย 75 เซนติเมตรต่อวินาที เพราะโครงสร้างที่เบาของตัวมัน และสรีระที่แบนๆทำให้ตัวมันไม่ต้านลม และกระจายน้ำหนักได้ดี ดังนั้นเราจึงเห็นมันวิ่งเร็วมาก จับตบแทบไม่ทัน แต่มันก็ยังชอบหลงทิศหลงทาง ต้องใช้หนวดและตาในการคลำเส้นทาง และมันจะปล่อยสารไว้ตามทางที่มันเดิน เพื่อให้กลับไปที่เดิมได้เร็ว ข้อที่ 9 แมลงสาบซอมบี้ Emerald Rose Lab มีชื่อไทยว่าต่อสาบมรกตหรือต่อมณีรัตน์เป็นต่อชนิดหนึ่ง พบได้ในแอฟริกา อินเดีย และหมู่เกาะแปซิฟิก มันจะแสวงหาแมลงสักตัว เพื่อเป็นที่พักตัวอ่อนให้กับมัน โดยเหยื่อที่มันชอบคือแมลงสาบ ซึ่งมันจะเข้าไปโจมตีด้วยการต่อย แล้วปล่อยสารพิษประสาทที่มีชื่อว่าออกโตปามีน ให้แมลงสาบ ซึ่งจะส่งผลให้แมลงสาบเป็นอัมพาตแต่ไม่สามารถเดินได้ด้วยตัวเอง จากนั้นต่อจะสามารถบังคับหนวดของแมลงสาบให้เดินตามมันไปยังรังของมันได้ตามต้องการ เมื่อเข้ารังไปแล้ว มันจะปล่อยไข่ไว้ในตัว จากนั้นมันก็จะเด็ดกินหนวดของเหยื่อ โดยที่เหยื่อยังไม่ตาย จากนั้นมันก็จะฝังแมลงสาบไว้เป็นอาหารให้กับลูกๆของมันต่อไป ข้อที่ 10 แมลงสาบหัวขาด เพราะว่าแมลงสาบไม่มีแรงดันโลหิตเหมือนคน มันไม่มีเส้นเลือดฝอยที่ให้เลือดไหลเวียน ฉะนั้นเมื่อหัวของมันขาดแผลที่คอจะสมานกันอย่างรวดเร็วทำให้เลือดไม่ไหลทะลักออกจากร่างกายจนตาย และมันสามารถหายใจผ่านทางท่อหายใจขนาดเล็กที่อยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ อีกอย่างแมลงสาบเป็นสัตว์เลือดเย็นกินอาหารน้อยกว่ามนุษย์ ดังนั้นถ้ามันได้กินอาหารสักมื้อ มันสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้หลายสัปดาห์ นอกจากนี้อวัยวะแต่ละส่วนของแมลงสาบจะมีปุ่มเนื้อเยื่อประสาทของตัวเอง ที่คอยตอบสนองระบบประสาทพื้นฐาน แม้มันไม่มีสมองร่างกายก็ยังทำงานได้ เช่น ยืนขยับตัวได้เมื่อถูกแตะ และไม่ใช่แค่ลำตัวเท่านั้นที่แสดงปฏิกิริยาตอบสนอง แม้แต่หัวที่ขาดออกมาจากร่างกายก็ขยับได้หลายชั่วโมงจนกว่าพลังงานจะหมด ถึงแมลงสาบจะมีหลายอย่างที่น่าทึ่ง แต่การอยู่ร่วมกับพวกมันก็ไม่น่าพิรมเท่าไหร่ ถ้าพวกมันแพร่พันธุ์และยึดบ้านของคุณขึ้นมาก็ยากที่จะจัดการได้นะครับ